สวัสดีครับ มาพบกับเต้ช่อง พี ที พี สามเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็มาอยู่กับ map เดิมนะครับ ในชื่อว่าสร้างกับดักกับเพื่อนนะครับ ก็ดูนะโอ้โหคนเล่นเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน map เต้นะ แต่เหมือนน่าจะเป็นแชทแบบรวมทุกเซิร์ฟเวลาคุยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เต้อยากรู้นะครับว่าบอร์ดอ่ะเขามีบอกว่ายังไงนะเออวิ่งไปดูก่อนนี่เล่นมาก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าบอร์ดที่มันมีสถิติคืออะไรนะครับน้องๆก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าอ๋อเป็นเลเวลครับน้องๆอ่าพูดถึงเลเวล <laughs> เลเวลเต้ก็อัพเลยนะ ก็เดี๋ยวดูนะ โอ้โห ตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือเวลหกสิบสองนะครับ แล้วก็หกสิบนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเล่นกันไปเรื่อยๆแหละ คือไอ้สิบอันดับเนี้ยเต้บอกเลยว่าแม่ง on ทั้งวันแน่ เอาจริงๆนะพูดกันตรงไปตรงมาไม่ยอมอะถ้ามันติดอันดับสิบขนาดนี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเต้ลองดูก่อนนะ เต้ลองพิมพ์ว่าฮัลโหลก่อน อ่า ตอนนี้เต้เวลยี่สิบนะครับ เห็นไหมน้องๆยังไม่ถึงครึ่งของเขาเลยครับ ครึ่งของเขาก็ต้องเป็นสามสิบเอ็ดเนาะสำหรับครึ่งของที่หนึ่งนะครับ แต่อีกประมาณห้า ห้าเลเวลเต้ก็จะได้ครึ่งของอันดับสิบนะครับประมาณนี้ อ่า ถ้าอย่างนี้สถิติอันนี้เต้บอกเลยว่าบุยมากเลยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเต้บอกเลยว่าไอ้สิบอันดับเนี้ยมันไม่มีวันเปลี่ยนแน่นอนครับ นอกจากมันจะเลิกเล่นหรือมันไปเล่นเกมอื่นนั่นแหละเนาะถึงจะโดนแซงอะเนาะเท่ากับว่าไอ้สิบอันดับเนี้ยยังไงไม่มีทางเลิกเล่นเกมนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เอาจริง on on ได้นานขนาดไหน มันเปิดทิ้งได้มันเปิดทิ้งอ่ะเต้บอกเลย <laughs> ถ้าถ้าทรงนี้นะ อันนี้เต้ก็มาให้ดูก่อนนะครับ ไอ้ชั้นแรกเต้ก็จะเป็นพวกกับดักสร้างนะ เออประมาณนี้นะ แล้วก็เต้ทำเป็นแบบเหมือนโอ้โหเป็นคอนโดเลยครับ ก็จะเป็นชั้นสองชั้นสามประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่านี่เห็นว่ากับดักนะ เมื่อกี้มันเวลมันอัพไง กับดักก็ยังซื้อไม่หมดเหมือนกันนะครับ น้องๆเห็นไอ้เขียวๆไหมไอ้เขียวๆนั่นคือเงินนะ คือเราจะต้องหาเงินมาแล้วก็คือปลดล็อกนะครับ อ่ะปลดล็อกแล้ว ถ้าเราปลดล็อกเสร็จเราจะสร้างได้ตลอด unlimited เลยน้องๆ ประมาณนี้ นี่สร้างอันนี้ว่างไว้ก่อน <laughs> อ่ะขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่านะครับน้องๆก็เดี๋ยวอ้าวอันนี้เต้ยังไม่สร้างไม่เสร็จหรอเต้ปีนมาดูก่อนนะครับ สถาปนิกสถาปนิก นี่อ่ะไปดูชั้นสองกันดีกว่าครับ อันนี้แล้วก็ทำทางขึ้นนะ ทางนี่นี่เอาอาจจะงงงงงวยงวยหน่อย ก็เดี๋ยววันนี้เต้ดูแล้วมันอึดอัดทรงมันอึดอัดครับน้องๆเดี๋ยวเต้จะมาทำหน้าต่างนะเอออันนี้ยังจะทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะ แต่ปูปูพื้นข้างบนไปแล้วล่ะ อันนี้ก็เข้าไปในห้องนี้ก่อนนี่ ห้องรับแขกครับน้องๆก็จะดูอึมครึมมืดตึดยังคือยังไม่ดูโล่งไง เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเต้จะมาเสริมไอ้นี่ก่อนหน้าต่างครับ ก็อันนี้วิ่งให้ดูก่อนห้องครัวครับ ห้องนั่งเล่นนะครับนี่พามาห้องน้ำเป็นไง โอ้โหอ่าง ดูราคาดูรวยเลยปะนี่อ่างครับ ดูประตูเป็นแบบเลื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อ่างล้างหน้านะ ก็โอเคนี่มาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอน นี่ แต่ก็ยังโล่งๆอยู่นะ ก็ยัง คือบางทีอุปกรณ์เขาก็ยังมีไม่ได้เยอะมากครับ ต้องรอเขาอัปเดตเพิ่มมากขึ้นเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเต้จะสร้างหน้าต่างก่อน เพราะเต้รู้สึกว่ามันแบบพอมันอึมครึมมันอึดอัดไง เออ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราสร้างหน้าต่างเลยดีกว่าเนาะ ก็เริ่มจากห้องนอนเราก่อนเลยครับ เดี๋ยวเต้กะ กะก่อน ยังไงดีเนาะ อ่ะ โอเค ทุบมันตรงนี้แหละนะ อ่ะ นี่ป้าบ ป้าบ ป้าบ ของเต้ชั้นข้างนอกมันก็จะเป็นกำแพงอิฐนะน้องเต้ทำไว้สองชั้นนะครับ อันนี้ก็ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปทางเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง หน้าต่างเขียวๆนี่เห็นไหม เอ้ย หรือว่าจะเอาหน้าต่างอันนี้ดี หน้าต่างสีชมพูนี้เต้ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะเป็นพิงค์เลยนะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอา เอาพิงค์ใส่ดูก่อน จึ๊บ วางก่อน วางได้ไหมเนี่ย อ้าว อ๋อ อันนี้มันยาวสาม สามคูณสามเว้ยน้องๆ เอ้ย สามคูณ เออ สามคูณสองนะ เป็นสามคูณสอง เต้ก็ต้องเจาะ เจาะเพิ่มอีกสองบล็อกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเจาะเพิ่มก่อนดีกว่า อ่า ลบไปก่อน อันนี้ อ่า โอเค เจาะเพิ่ม อ่ะ น่าจะโอเคละ ชึบ ม้วนก่อน หมุน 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 เออ อ่ะ โอเค วางไงนะ ได้ไหม เอา เอา ยังไม่ได้ เดี๋ยวก่อน อ่า โอเค ได้แล้วครับ นี่ เรียบร้อย อันนี้ก็ดูโล่งไปหนึ่งห้องแล้วนะ อืม โอเค นี่ นี่ เหลือแต่จะเลื่อนเข้ามาอีกดีวะ เอ้า แต่อย่างเงี้ยดีกว่าเนาะ เอาไปดู เจาะตรงอื่นนะครับ อันนี้ก็จะไล่เจาะไปเรื่อยๆเลยนะ เออ ดูห้องแบบดูโล่งขึ้นแล้วนะ อันนี้จะเอาอะไรมาวางดี เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ยังอึนๆอยู่นะ ตอนนี้ของเฟอร์นิเจอร์มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วอะ เห็นปะ มันมีเตียงโซฟา เอ้ย อันนี้อะ สองพันสองนะ ชั้นวางนะครับ ชั้นวางของนะ อืม จะซื้อไปเลย ก็วางมันให้ มันให้ห้องไม่โล่งอะ ห้องใหญ่จัด <laughs> เลยดูโล่งหมดเลยนะ ก็วางอันนี้มันเยอะๆไปเลยเนอะ อ่า อ่า โอเค วาง วางชิดฝั่งนู้นให้หมดไปเลยดีกว่า นี่ ไว้วางของไว้เต็มที่เลย อืม เดี๋ยวเราต้องเจาะ เจาะหน้าต่าง ตรงหัวนอนดีกว่าไหม เจาะตรงหัวนอนแล้วก็ฝั่งซ้ายเนาะ เฟอร์นิเจอร์ อ้าว ไม่พอครับ ก็ต้องเจาะหน้าต่างก่อนแล้วแหละ ตอนนี้เรานะ จะเจาะ เจาะหน้าต่าง ไล่เจาะหน้าต่างก่อน อันนี้เอากรอบรูปออกก่อนนะ มีกรอบรูปด้วย ก็ต้องเอาตรงนี้ด้วยแหละ หลักๆอ่ะ นี่ ป้าบ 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 โอเค ยัดหน้าต่างแบบธรรมดาครับน้องๆ นี่ ฝั่งซ้ายมือนะ เอาเลื่อนก่อน ติดตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ป๊าบ อื้อหือ ดูสวยงามขึ้นครับ ดูวินเทจขึ้น เมื่อกี้ยัง ยังมึนๆอยู่เลยนะ <laughs> เอาไปเดี๋ยวไปเจาะตรงห้องครัวเราต่อนะครับน้องๆ นั่นน่ะ เออ ห้องครัวตรงนี้ เป็นไงอาหารเต็มเลยนะ ของเต้นะครับ ห้องนี้มันยังดูอึมครึมไง เดี๋ยวเราต้องเจาะก่อน ป้าป้า อ่า เจาะเสร็จแล้วน้องๆ อันนี้นะ โอเคอะ ดีขึ้นนะ เนาะ ก็ไปไอ้นี่ให้ดู อ้าว เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเป็นตรงนี้แหละครับ ไอ้ตรงเนี่ย อะไรอะ <laughs> ห้องครัว ห้องครัว เออ มันยังดูแบบ โอ้โห อย่างเงี้ย แต่ดูวันนั้นสบายตาขึ้นนะ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเริ่มเจาะห้องครัวก่อนนะครับ นะครับ น้องๆ ก็ห้องครัวก็เรียบร้อยแล้วนะ โห เป็นไง ดูแบบ เออ โล่งๆขึ้นนะครับ ก็เจาะตรงไหนอีกอะ ห้องน้ำเหรอ ไปดูห้องน้ำดีกว่านะ ใช่ไหม ห้องน้ำ อ่า ห้องน้ำเจาะฝั่งเดียวพอเนาะ เอาแบบ โอ้ย สูงไป สูงไป อ่า เออ นี่ประมาณนี้ โอเคครับ อืม เอาหน้าต่างสีชมพูครับ ปิ๊งปิ๊ง นี่ไง เรียบร้อย โอเค <laughs> ห้องน้ำ มีใครแอบดูก็ปิดผ้าม่านเอาละกันเนาะ โอเค แล้วก็ไปทำทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปทำทางขึ้นก่อนนะ มาครับ ทำตั้งแต่ชั้นหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะ แต่อันนี้ก็คงไม่ได้นานเราก็รู้ละว่าประมาณทรงไหนครับ นี่นี่โอ้โห เป็นสถาปนิกได้เลยนะเต้นนะ ออกแบบนะ <laughs> แต่บ้านเราจะได้ใหญ่ อุ๊ย ไอ้แมวมา ปิด ปิดหน้าต่างก่อน อืม อ่า โอเค ดูแบบ ดูดีขึ้นนะ ดูโล่งขึ้น เพราะตอนแรกตอนขึ้นบันไดรู้สึกแบบ โอ้โห อึมครึมอึดอัดมาก ไม่มีความโปร่งเลยประมาณนี้ แล้วก็ใช้หน้าต่างในทิศทางเดียวกันหมดแล้วกันครับ เพราะอันนี้ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆมันไม่ค่อยมีใครมาเปิดหรอกเนาะ อันเนี้ย อ่า อ่า โอเค อืม เดี๋ยวก่อน เต้งงงทิศ <laughs> อ๋อ โอเค ตรงนี้นะครับน้องๆ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เอา ตรงไหนวะ อ๋อ ต้องตรงนี้ หลงทิศไปละ ไอ้ข้างนอกของเต้มันเป็นธารน้ำแข็งนะครับ เออ หินเขาเป็นชื่อธารน้ำแข็งนะ แล้วก็เอาทีละอย่างก่อน ป้าบ ป้าบ อ่า สร้างหน้าต่างเพิ่มนะครับน้อง เห็นไหม นี่ โอ้โห ดู ดูโป่งมากขึ้นเนาะ เวลาแบบเราวิ่งขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อ่า ชั้นนี้ยังไม่ได้ทำ <laughs> แต่เริ่มปูพื้นกับข้างบนแล้วล่ะครับ ก็อีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาโคมไฟตั้งไว้ก่อนอันนึง คอนเซปต์เรา คอนเซปต์เราจะได้ไม่งงไงเวลาตอนขึ้นนะ ดูไอ้นี่ปล่องไฟเป็นหลักแล้วกัน โคมไฟเนี่ย หน้าต่างโปะก่อนครับ อ่า เอ๊ะ มันจะพอดีเป๊ะอะไรขนาดนี้ อันนี้ไปหน้าต่างอีกอันนึง อ่ะ ชึบอีกอันนึง ชั้นนี้ก็จะเสร็จบริบูรณ์ เดี๋ยวว่าเราทำขึ้นไปเรื่อยๆบ้างน้องนะ ทำให้มันเป็นแบบเป็นคอนโดขึ้นไป <laughs> นี่เพิ่มพื้น เพิ่มพื้นครับ เป็นหินปูนนะ ของเต้นะ อันนี้นะ แต่งได้นะครับน้อง ก็เดี๋ยวมาดูนะ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ อ่า หลังจากที่ทำเสร็จแล้วครับนะครับ เต้ก็มาแต่งเติมตรงข้างหน้าใหม่ด้วยนะ เออ เห็นไหม คือมาแต่งเติมข้างหน้า อ่า ประมาณนี้เราวิ่งดูเห็นหน้าต่างที่เราเจาะกันไหมน้องๆ อ้าว อันนั้นมันแหว่งเว้ย มันแหว่ง เอาเสริมไม่ได้อ่ะ ติดไม่ได้ อืม ลบมันไปก่อน โปะโปะ ไม่ได้ครับ แล้วมาติดไอ้ตรงที่จะซื้อของด้วยนะ ยังไงล่ะเนี่ย อ้าว อ้าว ไอ้ตัวนั้นก็กระโดดกระด้องกระแดงกระดองกระแดงอยู่ฝั่งนี้อะนะ ทางเข้าของเรามันอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่เต้ทำใหม่นะ มีร่วงนี่ที่ทับกับดัก เข้าไปก่อน ไปดู เอาตรงนี้ไม่ใช่นะ ต้องเข้าไปที่บ้านนะครับน้อง ไม่ได้เลยนะ มันแหว่ง มันแหว่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เข้ามาชั้น ชั้นนี้ โอเค เอาอะไรกระพริบกระพริบอีกเนี่ย เอาปล่อยมันก่อนครับ อะไรกระพริบก็ไม่รู้นะ อิฐมันซ้อนกันหรือเปล่า หรือยังไง เต้ก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เอาออกไม่ได้นี่หว่า หน้าต่างมันเปิดไม่ได้เนาะ ก็ต้องขึ้นไปชั้นบนแหละ ขึ้นไปชั้นบนแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน ห้องน้ำคงไม่เจอแล้วเมื่อกี้นี้นะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องมาทำบันไดนะครับ อีกห้องนึงเดี๋ยว ชั้นนี้เอาเป็นอบายมุขไปเลย <laughs> มีโต๊ะสนุก มีโต๊ะพูลด้วยนะ เออ ได้ซื้อแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะ นั่นไงจุดตรงนั้น แล้วก็โดดลงไปตรงขอบหน้าต่างดู อึ๊บ อ้าว ไม่ได้ว่ะ โอ้ย มันรู้สึกอึดอัดนะน้องๆ พอมันแหว่งๆแบบเนี้ยเรา อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเต้แม่งลบ ลบ โอ้ย ติดไอ้ตรงที่ซื้อของอะดิ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อืม ลบข้างบนหน่อย โอ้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  เออ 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 อ่ะ โอเค สร้างใหม่ครับ ทานน้ำแข็ง โอ้ย ติดไอ้ตรงนั้นน่ะ อ่ะ อ่ะ ไหน โอ้ย อ่ะ โอเค ได้แล้วเว้ย โอ้โห อ่ะ เรียบร้อยครับน้องๆ อืม สุดยอด เราวิ่งรอบๆก่อน เอ้ย ได้รู้สึกไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย มันกระโดด กระโดดอะไรตัวนี้ สงสัยเราต้องแกะพื้นฝั่งนี้แล้วแหละ แล้วก็เอาเป็น งั้นเดี๋ยวรอบข้างล่างเราเอาเป็นกับดักให้หมดเลยดีกว่าน้องทางเข้า เพราะตอนแรกเต้คิดว่ามันจะเข้าทางรูเดียวไง แต่นี่ไหนได้เหมือนมอนมัน มันเอ๋อด้วยเปล่า <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจาะข้างๆเลย นี่ เอาเพิ่มมา จับคนมาครับ ยังไม่ใช้แล้วไอ้คนเก็บไปก่อนนะ เจาะข้างนี้แม่งเลย <laughs> อืม อ่า เดี๋ยวจะเอาขอบนี้เอาให้เป็นไอ้นี่ให้หมดเลยแล้วกัน ถ้างั้นนะเดี๋ยวเต้เจาะเป็นแบบ เนาะ กับดัก เอาคนเอาหนีบ เออ เรียบร้อย ก็เอาอะไรอีกอันนะ มันโล่งไป เดี๋ยวมันหลุดออกมา แต่ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ของเต้มัน มันได้ยี่สิบห้ากับดักเองไง ก็เดี๋ยวต้องวางกับดักเพิ่มก่อน เอากันไว้ เออ อันนี้ดีกว่า วางสามอันไปเลย ไม่หลุดแน่นอน อ่า โอเค ครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวเราเต้เล่นเสริมขึ้นมาก็มาดูกันละกันนะครับ น้องๆ ตอนนี้ก็เป็นคอนโดเลยนะครับเต้นะ เห็นป่ะ ดูดิ สูงปี๊ด สูงป๊าดเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็มาอัปเดตให้ดูเลยนะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะ ก็มีสามชั้นเลยนะ แต่สองชั้นน่ะเสร็จแน่นอนแล้ว ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ